สบายดีพี่น้อง
อันย่อคอ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านผู้ที่เข้ามาส่งคลิปช่องแม่ใหญ่
อ่ะสบายดีใช่ไหม
Ngơng เบิดสุขุสุคนสบายดีป่ะลุงนะแม่
ย่อคอขึ้น
อิหยังคือมาทันสมัยไฮเทคแท้เนี่ยวะ
มาดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงอยู่ได้
อ่ะตูนมาลูกยับขึ้นมา อื
เพิ่นสิสระผมอืมลองดูพี่น้อง
ม โทรศัพท์มาถ่ายดูนี้
โทรศัพท์อยู่ไหนวะฮัลโหล
โอ้ย
มามาลูก
อีหลากระซาเป็นติบ่
อย่าตีงเด้อ ห้ามอย่าลูกเด้อ
เย็นเด้ป่าลุงว่าสิ
เย็นเด้
ป่าลุงเอ้ยเย็นเด้
จะได้
ไอเต้คือทันสมัยแท้ไอเต้นี่ หึ ไอเต้สระผมอีก
ไอ้ Video.Guru นั่นนี่
แม่บุ
ลองดูพี่น้อง
อย่าออกออกมือนะตาหัว
แม่ ดู นี่
นี่เอ็นย้อน
นี่
เราอยู่ซื่อๆ เอาออกมือนะ มีแห้งบ่
มีแห้งบ่ อย่ามา
หน้าทานแม่
อย่ามา
ล้าง
อย่ามาเออสิล้างให้อย่ามา
คนอิหยังมาหูจักความแท้บ่
เออ อันนวดหัว นวดหัว
หลับตา
นวดหัว หัวโอ้ยมีแห้งบ่
แม่ แม่หน้า
เออน้ำล้างหัวลูกหล่ะ
เนี่ย
อืมจะแม่นรู้จักความพี่น้องเอ้ย
เออน้ำล้างหัว นิกนิกนิกดึงไว้นี่
น้อยๆก็เด้
นี่นี่ ดึงขึ้นไว้นี่เออ
รู้จักอยากสระผมอีก
อ่ะนอน
ไอ้ผม
ล้างบ่
อืมอืม
ไฮโซหน่อย ไฮโซหน่อย
ไฮโซเหรอแก
ไปอยู่น้ำติ้วก็เป็นโลโซเลยเนาะ
รอบเดียว
อืมสะไปยังไรแหละ หัวสะกูมือกูเว้น
แต่เบิ่งเด้อเพิ่น
เมื่อมือแรงกับสะ
เพิ่นสิยามแต่เบิ่งเด้อมาเถอะหนาเด้อให้เพิ่นได้มานำเพิ่นสิอยากสระอีก
อย่าโจมแขวห่างๆเนาะ ทีแรกอะไรอย่าตี
อย่าตีลูกหล่ะ
จะได้หนักเขาหูตาได้ตีอะไรเป็นได้
อย่าตี
เอออันคุณแม่อันแม่ว่าทีมตัวหนึ่งนะอันตัวขวดใหญ่ๆตัวอันนี้สีขาวน่ะ ราคาเต็มมันน่ะสี่ร้อยเด้เนาะ
เบิ้งเบิ้งอีเมลล่างให้
อันราคา
เจ็บแขวบนเขาก็หู
นี่ บ่แม่น บ่แม่นตัวนั้นตัวหนึ่งตัวขวดใหญ่หั้นเด้ตัวมันเป็นกุหลาบนะ
อย่าเข้าลุกอยู่
ขวดเท่าใดก็เฮาลืมราคาเต็มเท่าใดก็
ลูกไปยัง
เปิดปัดประมาณ
ฮะ
เปิดพัดลมให้แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะส่งให้เจ้าเบิ่ง
ดีนะ
ไล่เขาคอเบิ่นแล้วบ่จัก
จักให้นิกดึงให้กับบ่มีดึง
ดึงทางพุ่นดึงถึงทางกลางมันพุ่นเออ
อย่ามาลูกละ
มันจำแล้ว
ไม่เพื่อนนะ
เพื่อนเพิ่น โอ้ยหอมแท้หัวมาหอมแท้
เพื่อน ไม่เพื่อน
เพื่อนเพิ่นเพื่อนปะกุ้งเบิ่งปินมาปินมา
แม่ประตูมันเลย
เอ้ยนอนนอนลงปินมาปินมา
แม่ประตูมันเลย
อยู่ประตูมันก็อยู่นั่นแหละลูก นอนลงนอนลงอีเมลเซ็ตให้อีเมลเซ็ตให้
ลูกชายไฮโซลูกชายเดียวพี่น้องเอ้ย ขยับไป
นั่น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 กดมากดมา
แน่ไปแล้วบัดนี้
อ่ะ อ่ะลูก เดี๋ยวเพิ่นเอาไปจักอันนั้นอ้า
เนี่ย
จนทอดหลังกึก
อ้าวจะพอมาแต่งเย็บ
ไม่
มีเป่าอีก
เอ๊ะ คิ้วออกเนี่ย
ออกไปไส ออกไปไถ
ตาตัวดิ
ฮะ เต่าตัวนั้น อ๋อ เรียบร้อย
รอ
เก่งเก่ง
การที่เกิดมันไปนานซ้ำนี่แหละใช่ปะให้เยอะ
หลังจากมาแต่พุ่นพี่น้อง
มึงนะฮาม
มาเบิ่งสุดนอนแม่น้องอาเต้
บ่เลวอยู่เนาะ โอ้สิได้ฉีดยายังงงไปอยู่เนาะ
เอาเอาไปไปไปตากใช่ป่ะนี่
ไปแล้วมาสิ
แม่น้องอาเต้ถอยที่นอนใหม่พี่น้อง
อีหยังอันนี้น่ะ
เอ้ากระสมราคามาแล้ว แข้งอะไรตึงยึงอยู่
โอ้ยพอบ่ ตอนนั้นดีกว่า
พันกว่าบาทเฮ้ย
อันนี้
เออ
พันกว่าบาทตัวนี้นะ
ใครก็ซื้อซื้อมาตีลังกาอยู่ อารมณ์สุขสลา
มาแล้วนอนนอนไปนอนมาแล้วมันก็ถ้าคือกลางมันก็หยุบลงคุ้งกันน่ะเด้ ป้าพี่น้องเอ้ยที่นอนใหม่
ขาอีพ่อ
ฮะ
ขาดบางทีโดดเลยนะ
แต่นั่งก็ผิดหวังเพราะว่าเขาเห็นยังก็เออบุ้ม สภาพเปียกข้างในพี่น้องเอ้ย
เขาไม่รับผิดชอบ
เขาไม่รับผิดชอบ
เปียกเปียกน้ำพ่นจนย่อยสด
มามามาไหมเอาขึ้นมาย่อให้ย่อสั้นไปนี่นะมา
คือให้มันแห่ก่อน
สั้นสั้นไปนี่นี่ย่อมาสองคนจ้ะย่อขึ้นไป
หัวยอดน้ำกันหน่อยกว่ามันนักนักนี่
บ่บ่ย่อ
นักหนักนั่นดิ
ไป นะขึ้นไป
เอาแม่จ้ะ
เพิ่นสั่งมาแล้วเขาเจ้าบ่รับผิดชอบพี่น้องเอ้ย
ต่างไม่แค่นี้มันกับเปียก
ชั้นไหนชั้นไหนชั้นนี้
เอามามาถือผลที่นอนก็มาขาดอีก เพิ่นสั่งเป็นสูตรเตียงเจ้าหญิงหั้นเด้พี่น้องที่แบบนุ่มๆนะ
นี่นี่มือกันมือกัน
อันนี้สิเป็นเตียงมันอันนี้นะส่วนตัวนั้นน่ะเป็นที่นอน เพิ่นสิตากเวียนเสียก่อน
จับอาก่อน
เอาตากให้มันแห้งเลยเนาะเอาเราไปนอนสุกสุกศาลาเด้อบุ้ม ถ้าอยากเบิ่งเด้เดี๋ยวมันสิงามส่ำใดตัวนี้
สวยนะ
นี่มันก็ตัวท็อปไปเนาะ
สวยนะ
ถ้าได้บนสามหมื่นปลายมานี่เนาะ
โอ้ย
มาบ่เฮ้ย
ว้าวว้าวคือหมู่บ่รู้จักนี่ได้ <laughs> แล้วว่าเมียเพิ่นปราบประกาศแล้วครบราคาให้หมู่รู้แล้วมันยังมา สามหมื่น ปลาย
มันบ่เปียกบ่นี่นะ
คือกัน
คือกันนั่นน่ะนะน้ำ
โบเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนตัวนี้
มันบอกเป็นยังมีแนวห่อ
เปียก เออมันมันมันเปียกแต่ผ้าพรมมัน มันเป็นคือหนังโซฟานี่เด้
มันเป็นใจตัวนี้
ไปย่อได้บ่
แกะออกเออบุ้ม
เนี่ยสมใจเลยนะ
เจ้าขึ้นมาแกะอยู่เฮือนเบิ่งสิโทรบอกเบิ่งซินะ
มันยังบ่เปื่อย
งามอหลีพี่น้องเตียงเจ้าหญิง
เจ้าหญิงเจ้ายังยัง
อ้าวบ่ <laughs> เตียงหยังซะ อืม เด้เฮ้ยพื้นมันกะโอ้ยคือกันกับโซฟาหั่นแหละหมอ
อะไร
โซฟา
เนี่ยเขา อีกอยู่นี่ทำนั่นน่ะ โอ้โห
จองอันเลยนะ
นี่แต่ต้นหนังเขา
เออมึงมา
ตัวนี้มันไม่ได้ตอบ
เออมาประกอบใส่
มันสองกันดิ
เฮียเลย
มันเป็นไหมเด้ทางหลุม
บ่แม่นสิเป็นอันนั้นเลย
ต้องมีล่างมาสี
มีดอกมีล่างยังได้เหล็กนี่เลย
ใส่เหล็ก มันแนวแพ็คอาหารบ่เนาะ
ผ่านเจ้าอันนี้ไป อันนั้น ขอลงไปกัน
แล้วเลยสิฮัก
เออพงโตกันไปทาง
คนเปียกนะ
พูดไปเลยพูดว่าเกี่ยวข้าวนะ
โอ้ยเบิ่งเลยกว่าหน้าหน้าบกทั้งหลุมน่ะ
อืม อืมเออมันเป็นจังซี่เนาะ
นี่
อืม
เลิศ
อืม เลิศอยู่ อิหยังอะนะ <laughs> สำพี่ก็ซื้อเฮ็ดเพิ่งวึ่งอยู่
อ๋อ นี่กี่ละวะ
อืมเขาจะยิบบ่แจบเนาะ
อืม
ขี้ไล่น้ำไล่ยิบมัน
โขดลงโค้งลงโค้งอยู่ น้ำขับเลย เตียง
เอาพี่น้องเต้นอีกรอบหนึ่งบน
อืม
เออโอ้
แล้วจะเป็นอะไรนะ
เปิดหักแล้วค่ะ
แล้วมีดมาได้อ่านกับบัวน่ะ
เออมันต่อกันเนาะ
โอ้ย
งามอลี อืมพี่น้องเอ้ยสวยงามมาก
ว่าหอนดิ
ถ้าเดี๋ยวใครเป็นหนี้กรุณาไซส์ด้วยนะ
เจ้านี่เขาถาม
เออใครเป็นหนี้กรุณา
เอาไปนี่ แล้วเรือรถทางเหียด้านเหียเพื่อน
สวยเลิศเลอเลยทีเดียวพี่น้องเอ้ย
ไปนะเอามาเอามา
ให้ให้อยากเห็นตอนประกอบด้วยเอ้ย
เออตอนประกอบกับมือประกอบ
มือได้ประกอบมือนี้
มันทันได้หมางเตียงเก่ามา
แบบนี้ก็พักได้แต่มาห้องเตียง
สวยงามทีเดียวพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะพี่น้องสบายดีพี่น้อง
วันนี้เราจะมาแปลงร่างไข่ของเรากันนะครับผม แต่ไม่ใช่ไข่ย้อนยุคนะครับ แต่เป็นไข่ in the future นะครับ ผมเห็นมาจากคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วนะ เขาตัดไข่นะครับ ให้เป็นน้องน่ารักแบบนี้นะครับผม ก็เลยลองทำตามนะครับทำแล้วก็ได้แบบนี้เลยครับผม น่ารักเกิน จนไม่กล้าทานนะครับ คุณพ่อคุณแม่ทำให้น้องๆหนูๆทานได้นะครับใครทำแล้วลองมาดูเอ็ดกับผมดูนะครับ น่ารักจนไม่กล้าทานครับ